สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนังลงหยอยยังไง อันนี้ก็ต้นมะละกอนะครับ ถ้า เราหลงรักใครหรือชอบใครนะ ก็อย่าลืมซื้อต้นมะละกอไปปลูกให้คนนั้นนะ สวัสดีคือ ผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาถ่ายบริเวณภายอันถ่ายข้างบนแล้วไปดูนะครับนี่นี่อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายบริเวณขอบๆนะ ข้างนอกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปดูกันเลยครับ วันนี้ก็เป็นบริเวณต้นไม้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ย โชว์ insert เนี่ย โชว์ insert เนี่ยนี่ insert insert สู้ดู หยุดแล้วก็ คนตัดต่อยก็เอาหลายๆเอาหลายๆตรงนี้มึงเอาหลายๆเลยจากนาทีหนึ่ง
อืมไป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 ไม่ต้องเอาเยอะครับ อินเสิร์ตครับ
นะครับนี่ นี่ครับเป็นบริเวณ อันนี้ครับ พอที่ให้ผมมาถ่ายเรากลับมาเบิ้งนะครับนี่ว่าเป็นยังไงนะครับนี่สาน้ำส่วนตัวนะครับนี่คันไทยจะมาเล่นแสนแปดพอที่บอกแสนแปดครับ แต่เอาของพ่อผมนี่ฟรีนะครับนี่อยู่ใกล้กันเองนี่ สาน้ำตรงคำตะปูนี่ครับนี่ ฟรีครับนี่ ขันไผสิมาเช่าที่ตรงนี้นะครับพอชิดบอกเช่ามานอนนะครับประมาณล้านหนึ่งครับ <coughs> รวมๆได้ทั้งหมดได้ครับนี่ สมมติเอามาเอายังก็ได้ครับนี่เอาไปม่วงกินม่วงก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่บริเวณนี้นะครับนี่นี่คือต้นไม้นะครับอีเซอร์เลยนะครับนี่
จออะไรเยอะ
นะครับเนี่ยตอนนี้ก็ บางทีก็เป็นต้นไม้ต้นกล้วยอย่างนะครับนี่เป็นบริเวณสาสาอย่างนะครับแบบนี้อยู่สองสา นี่ก็คือต้น บักม่วงนะครับตอนตอนผมมาตอนล่าสุดให้คลิปแรกๆนี่บักม่วงหน่วยย้ายไงครับหน่วย อยู่ต้นนี้แต่นี่ไม่ค่อยมีแล้วนี่เป็นสาหนึ่งครับนี่ นะต้นนี้ก็เป็น อ่าซูมเลย เตียงข้างในก็เป็นเตียงของตาทุนมักมานอนนอนครับนี่ เห็นบ่ เออโอเคครับนี่ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณ ที่หากินของชิงง่ามกับว่าบาทนะครับ นี่ครับนี่ก็ตัดออกไปแล้วคร ผมนี่ก็เป็นสาตัดหญ้าแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นบักม่วงเหมือนกันนะครับต้นบักม่วง อันนี้ก็ต้นบักม่วง ไม้ไผ่ครับนี่ต้นไผ่ต้นนี้ครับอันนี้ก็แบบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งยัง นั่งลงหย่อยังไง อันนี้ก็ต้นมะละกอนะครับถ้า เราหลงรักใครหรือชอบใครนะ ก็อย่าลืมซื้อต้นมะละกอไปปลูกให้คนนั้นนะ เขาก็จะชอบแล้วเขาก็จะหลงแล้วเขาก็จะตามเราไปอยู่ที่บ้านแล้วเราก็ อ่ะไม่รู้นะครับไปต่อ <laughs> งงนั่ง อันนี้ก็ต้นมะละกอเหมือนกัน อ่านะครับก็มะละกอต้นนี้นะครับ ถ้าชอบเขา ก็อย่าซื้อดีกว่า เราควรให้ใจเขามากกว่าเพราะว่าซื้อไปเราก็ไม่รู้ว่าจะเขาจะชอบหรือเปล่านะครับ นะครับไปต่อ อันนี้ก็ต้นไม้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่อย่าไปตัดมันถิ่มหลายเรื่องไม้ไผ่เฮ็ดหยังก็ได้ครับ นะครับ อืมครับ นี่คือกันครับ ไม้ไผ่ครับเนี่ยเขาสามารถเอาไปเฮ็ดอาวุธหรือหยังก็ได้ครับเนี่ย เนี่ยครับที่ผมบอกไม้ไผ่จะไปเฮ็ดหยังมันได้ไม้ไผ่เฮ็ดหยังก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ต้นมะพร้าวครับ สามารถเอาไปปลูกแล้วไปกินได้ครับนี่ อันนี้ก็คือกันครับนี่ ไม้ไผ่อย่าไปตัดมันทิ้งครับสามารถเอาไปเฮ็ดบางข้าวหลามเฮ็ดหยังก็ได้ครับนี่ หรือที่เฮ็ดเป็น อ่าหยังนะครับที่สามารถเฮ็ดกินเฮ็ดหยังได้สามารถเอาไปหาปลาได้นะครับอย่าอย่าลืมเอาไปปลูกนะครับนี่นะ จากอีกดอน อันนี้ก็ไม้ไผ่กันครับสามารถเฮ็ดได้หลายอย่างครับไม้ไผ่นี่สามารถเอาไปเฮ็ดอ่า อ่าสามารถเอาหน่อไม้มากินก็ได้ครับเนี่ยหน่อไม้เอามาดองเอามาต้มมาครับโอ้ว่าไปนะครับเนี่ยกันอย่าลืมนะครับ <laughs> ที่สุด นะครับหลายๆต้นแบบนี้อย่างนะครับปลาอยู่ในสากับขันคอกันบางคนก็จะให้นะครับ นี่คือกันทำไม้ไผ่ <laughs> อย่างตัวละ แต่อย่าลืมนะครับปลูกได้สามารถเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ครับเอาไปเฮ็ดอ่า อ่า กระบอกใส่น้ำก็ได้ครับนี่อย่าลืมนะครับนี่นี่ครับ ตะไคร้นะครับนี่สามารถเอาไปเฮ็ดน้ำกินน้ำโคงน้ำกินได้อันนี้ก็ตะไคร้นะครับเอาไปเฮ็ด เพื่อกินยางต้มยางหยังก็ได้ครับนี่ทำนี่ก็ตะไคร้คือกันนะครับนี่สามารถเอาไปเฮ็ดได้หลายอย่างอันนี้ก็บักมะละกอนะครับนี่สามารถเอาไปเฮ็ดให้เขาลงรักเขาได้ครับ อันนี้ก็มะละกออีกแล้วโอ้ชอบซะ เมื่อยครับเนี่ย นะครับยืดเยื้อหลายคลิปแล้ว นี่คือมะละกอเขาสามารถเอาไป ถ้าหลงรักใครนะถ้าถ้าเราเอามะละกอเนี่ยไปฝากให้เขา แล้วเขาเอาไปตำแล้วก็ไปตำบักตำป้ายเขากินนะครับเขาก็จะหลงแล้วเขาก็จะชอบแล้วก็ตามว่าเราไปอยู่ที่บ้านนะครับ <coughs> นะครับ กินเองไหมใช่ <laughs> นะครับบริเวณของข้างนอกนะครับนี่ก็เป็นเครื่องสูบน้ำไดนาโมนะครับเนี่ย เดาเอานะครับนี่ อันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแผงต่อกับไฟนะครับ อันนี้ครับนี่ นี่ก็เป็นบริเวณของครัวนะครับนี่ นี่ก็สามารถเปิดน้ำได้ครับนี่ แต่ผมไม่ได้ใส่นี่อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับนี่ บริเวณห้องน้ำก็จะมีประมาณนี้ครับนี่ อินเสิร์ต <laughs> ฝักบัวฝักบัว ขี่เยี่ยมขี่เยี่ยม <laughs> นะครับนะ นะครับ นะบริเวณข้างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะ นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สายซอกคอยด้วยครับ ผม X ดอทปากแปะของมึงครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด
กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับ
เออ เออ
X อุดรปากแปรนะครับ
เออเออนั่นเป็นสโลแกนแกงปากแป้ว
อ๋อ
ปิดกากบาท